สวัสดีครับ วันนี้งานบ้านๆอีกแล้วนะครับ เรื่องระบบของท่อโสโครกของห้องน้ำนะครับ ปกติแถวบ้านเราก็จะใช้วงส้วมบ่อเครอะบ่อซึมนะครับ แต่หลังนี้นะครับผมจะใช้เป็นถังแซทตัวนี้นะครับ คือถังแซทของแบรนด์นี้ แต่จริงๆแล้ว มีหลายแบรนด์มากนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ผมเห็นว่าค่อนข้างจะคุณสมบัติดีนะครับ คือค่อนข้างจะแข็งเลยนะครับ เราดูจากผิวก็รู้แล้ว ตัวนี้นะครับ1,200 ลิตร คือเรื่องขนาดนะครับ แล้วแต่ว่าบ้านไหนคนใช้น้อยใช้มากนะครับ ไม่ใช่ใช้เท่ากันนะครับ บ้านหลังเล็กก็อาจจะ 600 800 อันนั้นก็แล้วแต่นะครับผมแล้ววิธีการติดตั้งก็เหมือนกัน คือหาระดับให้ได้แล้วเราก็ขุดหลุม แล้วก็ตัวนี้จะมีการต่อเข็มนะครับ ผมเสร็จแล้วผมก็จะเทลีนก้นถังนะครับ ก็คือ ใช้เทคอนกรีตนะครับผมความหนาประมาณสัก 10 เซนนะครับ บางหลังก็ 12 15 เซนแล้วแต่ผู้ออกแบบกำหนดด้วย และที่สำคัญต้องดูระดับดีๆนะครับ คือพอวางถังไปแล้วระดับเนี่ยต้องรับแนว slope จากตัวที่เราปล่อยลงมาจากในบ้านให้ดีนะครับให้ได้ให้เอียงเลยนะครับผมคือเอียงให้เอียงได้พอสมควรนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ เอียงมากได้ก็ยิ่งดี แต่ว่าส่วนมากมันจะเอียงมากไม่ได้ เพราะว่าไม่งั้นทางออกเนี่ยมันก็จะลึกไปนะครับผมเพราะว่ามันจะมีท่อน้ำออกด้วยนะครับ ทีนี้ข้อสำคัญนะครับสำหรับท่านที่ไม่ทราบเท่านั้นนะครับ เรื่องการวางถังแซท เราอย่าเพิ่งไปกลบดินกลบทรายเลยนะครับ ถ้าเรายังไม่เติมน้ำข้างในนะครับผม ให้เราเติมน้ำข้างในให้เต็มก่อนแล้วเราค่อยกลบทรายกลบดินด้านข้าง และที่สำคัญอย่าใช้เศษขี้ปูน เศษอะไรที่แหลมๆนะครับ ลงไปข้างถังนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้ถังเนี่ยร้าวได้ คือถ้าถังแซทเนี่ยร้าวนะครับ เวลาเรากลบลงไปน้ำมันจะซึม มันจะมีปัญหาในเรื่องระบบของมันเลยนะครับผม แล้วก็แก้ยากๆมากนะผมแก้ยากมากที่สุดเลยนะครับ อย่าให้มีปัญหาเรื่องนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะบางท่านก็อาจจะเจอปัญหามาแล้วนะครับ ผมก็เคยเจอมาแล้วนะ คือถังนี่มีการร้าวแล้วเวลาเราใช้ชักโครกมันอาจจะราดไม่ลง นะครับ คือควรจะใช้ทรายหรือใช้ดินที่นิ่มๆนะครับกลบด้านข้างนะครับ ของผมนี่ยังไม่มีน้ำนะครับ ผมเลยยังไม่กลบนะครับ วันนี้เผื่อเป็นประโยชน์นะครับ เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านที่กำลังสร้างบ้านและใช้ระบบถังแซทนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ผมสวัสดีครับ